บ้านกับคอนโดมันมีความแตกต่างกันเรื่องฮวงจุ้ยไหม
แล้วบังเอิญอยู่ไปอยู่มาแล้วเขาก็สร้างขึ้นมาบังบังวิวที่เราเลือกแล้วอ่ะ
อืมอันนี้ก็คือสวยละ ถ้าพอมีกำลังมีความสามารถก็ย้ายซะ
อืม
ไปหาที่ที่ดีตามที่อาจารย์บอก ต้องบอกก่อนว่าในสมัยก่อนเนี่ยฮวงจุ้ยไม่ได้พูดถึงเรื่องคอนโดหรือตึกสูง เพราะว่าไม่มีคอนโดในสมัยก่อนไม่มีการสร้างคอนโด
อืม
เพราะฉะนั้นคำว่าคอนโดหรือตึกสูงหรือบ้านหลายชั้นไม่ได้ถูกระบุไว้ในสารระบบของฮวงจุ้ยตั้งแต่โบราณแล้ว แต่การที่เราเปลี่ยนผ่านมาถึงยุคปัจจุบันนะคะ เราก็ต้อง apply ความรู้ของฮวงจุ้ยเข้ามาใช้ให้เป็นประโยชน์ ให้มันเข้ากับยุคกับสมัยในปัจจุบันมากยิ่งขึ้น
อืม
ทีนี้วิชาการระบบวิชาการฮวงจุ้ยมันก็ก้าวหน้าขึ้นไปมากนะ เพียงแต่ว่าซินแสบางกลุ่มอาจจะมีความรู้เพียงผิวเผิน ก็เลยแนะนำเรื่องการเลือกคอนโดแค่ง่ายๆ ผิวเผินจากวิชาบางวิชาที่เอาแค่ความเชื่อหลักคิดมาแค่นั้นว่าให้เลือกชั้นที่อยู่คอนโดเป็น
อืม
หนึ่ง หก แปด เก้า ก็แล้วกัน เป็นเลขดีที่คนจีนชอบ เคยได้ยินไหม
อืม
หลักการเลือกคอนโดมันมีมากกว่านั้นอีกค่ะ
แล้วมันมีหลักการยังไงบ้างในการเลือกคอนโดที่ฮวงจุ้ยดีครับอาจารย์
อืมการเลือกคอนโดที่ฮวงจุ้ยดีวันนี้อาจารย์ก็จะแบ่งปันให้แบบละเอียดเลยนะ เผื่อว่าหลายๆคนเนี่ยจะได้ไปเลือกที่อยู่อาศัยกันได้ บ้านกับคอนโดมันมีความแตกต่างกันเรื่องฮวงจุ้ยไหม ในความเป็นจริงแล้วการประจุพลังงานฮวงจุ้ยเข้ากับดวงชะตาของเรามันไม่ได้มีความแตกต่างกัน อาจจะมีบางส่วนที่ใช้การพิจารณาที่แตกต่างกัน
ครับ
ว่าฮวงจุ้ยดีของบ้านเป็นอย่างไร และฮวงจุ้ยดีของคอนโดเป็นอย่างไร
อืม
แต่ถ้าเราตกผลึกแล้วเราจะรู้เลยว่าสิ่งที่เป็นหัวใจสำคัญนั้นมันคืออะไรกันแน่
ครับ
อ่ะวันนี้อาจารย์ก็จะมาแชร์เทคนิคในการเลือก คอนโดที่ฮวงจุ้ยดี อย่างถูกต้องตามหลักวิชาการฮวงจุ้ยแท้ๆให้ฟังนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ เราก็ต้องเลือกที่ทำเลก่อน เราอยากจะอยู่ที่ไหน เราอยากจะอยู่โซนไหน สมมุติบอยทำงานที่พระรามสาม
อืม
บอยก็ต้องเลือกที่ใกล้ๆที่ทำงานถูกไหมคะ
อืม
มีใครที่จะเลือกคอนโดไกลๆแล้วต้องขับรถไปทำงานสักสองชั่วโมงไหม
อืมอืม
ไม่มีนะคะ การเลือกคอนโดแล้วเราก็อยากที่จะ อยู่ใกล้ๆที่ทำงานเดินทางไปได้สะดวก เลือกทำเลที่เราชอบ
ครับ
ทำเลที่เรารู้สึกคุ้นเคยในการดำเนินชีวิต คำว่าทำเลไม่ได้หมายความว่าเฉพาะซอยนี้
อืมอืม
ทำเลคือย่านนี้
ครับ
มีคอนโดอะไรขึ้นบ้างถูกไหม
ครับ
แล้วเราก็ไปตามดูแต่ละคอนโดที่อยู่ในทำเลที่เราสนใจ ข้อที่สองนะคะ เมื่อเราได้ทำเลแล้ว เรามีคอนโดที่เราสนใจแล้ว สมมุติมีอยู่สามที่ เราก็ไปเดินดูเลยว่าในตึกนั้น ในคอนโดนั้นที่เราชอบทั้งสามอันเนี้ย มันเป็นยังไง ตึกนี้เนี่ยหน้าตึกมีความโล่งไหม โล่งกว้าง หลักการก็เหมือนบ้าน ตั้งแต่ทางเข้าแล้วก็หน้าตึกเนี่ยมีความโล่งมีความกว้างเป็นแหล่งสะสมพลังงานไหม แล้วก็ดูเข้าไปถึงข้างใน พอเข้าไปในตึกปุ๊บเนี่ย โถง ของล็อบบี้เนี่ย หน้าล็อบบี้เนี่ยมันมีโถงเพื่อรวมพลังงานไหม เพราะพลังงานเวลามันเข้าในประตูปุ๊บ
อืม
มันก็จะต้องมีการ กองรวมกันก่อน
อืม
อ่ารวมกันก่อนที่มันจะขึ้น
อืม
ไปถึงในห้องของเราได้ ข้อที่สามคือลิฟต์ โดยปกติตอนนี้คอนโดทุกที่น่าจะมีลิฟต์เนาะ
อ่าใช่
ดูลิฟต์ว่า ลิฟต์เนี่ย มันอยู่หลบซ่อนไหม ลิฟต์เนี่ยมันอยู่ในจุดที่รับพลังงานจากโถงเมื่อกี้ โถงที่เราดูในข้อที่สองเนี่ย โถงล็อบบี้เนี่ย
อืม
ลิฟต์มันได้รับพลังงานจากโถงล็อบบี้เข้าไปที่ลิฟต์ไหม วิธีการที่เราจะเอาพลังงานจากล็อบบี้ขึ้นไปที่ห้องของเราได้ มันต้องผ่านลิฟต์ ใครเป็นคนพาขึ้นไป เรา
ครับ
และคนอื่นๆที่ขึ้นลิฟต์
ครับ
เพราะฉะนั้น ถ้าโถง ล็อบบี้กับลิฟต์มันไม่มีความเชื่อมต่อกัน ก็คือถือว่าไม่ดี ดังนั้นโถง ที่ล็อบบี้กับลิฟต์มันต้องมีความเชื่อมต่อกัน คือมองไปแล้วเห็น
อืม
ไม่ใช่มองไปลิฟต์อยู่ไหน ซ่อนอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้
อืม
หาไม่เจอ อันนี้คือไม่ดี
ครับ
ข้อที่สี่ก็คือชั้นนะคะ จะเลือกชั้นไหน โดยปกติแล้วนะคะ เราก็จะเลือกชั้นที่ อยู่ประมาณสองในสามของตัวตึก เช่นตึกทุกวันนี้ตึกสูงๆทั้งนั้นเลย
ครับ
ตึกมีประมาณสามสิบชั้น เราก็จะเลือกประมาณชั้นที่ยี่สิบ เพื่อได้สัดส่วนของพลังงานที่ดีที่รับเข้ามา หรือให้เราดูจากให้เราเลือกชั้นจากการหลบตึกด้านข้าง ไม่เจอตึกด้านข้างบล็อกวิวเรา ข้อ ที่ห้าสุดท้ายนะคะ ก็คือห้องไหนคือสมมุติเราเลือกแล้วว่าเราจะอยู่ชั้นยี่สิบ เราก็ไปดูว่าแต่ละห้องนั้นมองเห็นวิวยังไง วิวในห้องนั้น วิวเนี่ยเราดูเราจะเห็นจากที่ตรงไหนคะ
ระเบียง
ระเบียง เราต้องไปที่ระเบียง ดูวิวว่าวิวที่มองจากระเบียงเนี่ยมองเห็นโล่งกว้างสบายตา
อืม อืม
มองไปไกลสุดสายตา ไม่มีอะไรมาบล็อกวิว
ครับ
ไม่ไม่มีอะไรมาบัง ไม่เจอสันตึก ไม่เจอตึกอื่นมาบัง บล็อกหมดมองได้แค่นี้นะ มองนี้ก็ไม่ได้ หรือมองไปเจอตึกอื่น คนอื่นกำลังหันหน้ามา
อืม
อืม อันนี้ก็ถือว่าไม่ดี แล้วก็มองไม่เห็นสิ่งที่ไม่ดี
ครับ
สิ่งที่ไม่ดีในที่นี้ไม่ได้หมายถึงอ่ะจะบอกว่าไปสุสานเป็นวัดหรือเป็นอะไร อันนี้ยังไม่ใช่ เป๊ะๆมองไปแล้วรู้สึกไม่สบายใจ กรณีที่เป็นวัดไปสุสานถ้ามองไปแล้วรู้สึกไม่สบายใจก็ถือไม่ดี
อืม อืม
สมมติมองไปแล้วเห็นปล่องเมรุรู้สึกแย่
อืม
มองไปทีไรก็หดหู่ใจกูต้องตายไปแล้วพรุ่งนี้
อืม
วันนี้คนเราเดี๋ยวก็ต้องตายหรออะไรเงี้ยมันก็หดหู่ใจไม่มี
อืม อืม
ไม่มีความรู้สึกที่อยากดำเนินชีวิตต่อ อันนี้ก็ถือว่าไม่ดีอ่าเพราะฉะนั้นวิวที่มองไปจะต้องสวยงาม มองเห็นความกว้างไกลโล่งสบายตาเพื่อเราจะได้รู้สึกว่าชีวิตเราเนี่ยจะต้องมีความก้าวหน้าเจริญรุ่งเรืองต่อเนื่องไปการค้าขายหรือทำอะไรก็ตามจะได้ดำเนินต่อไปอย่าง
อืม
เอ่อ เจริญรุ่งเรืองก้าวกระโดดอะไรก็ว่าไปนะคะ
แล้วบังเอิญอยู่ไปอยู่มาแล้วเขาก็สร้างขึ้นมาบังบังวิวที่เราเลือกแล้วอ่ะเราจะมีวิธีแก้ยังไงบ้างครับอาจารย์
อืมอันนี้ก็คือซวยละ
ใช่
<laughs> อันนี้คือแปลว่าเป็นเป็นช่วงซวยละอาจจะเป็นช่วงซวยของดวงอะไรประมาณแบบนี้
<laughs> เออ แล้วจะซวยยาวขนาดที่จะไปทุบตึกข้างๆก็ไม่ได้อาจารย์
อ่าอ่าทุบไม่ได้
ครับ
อ่าทางแก้นะมี มันมี แก้แบบระยะยาวถ้าเป็นไปได้มีกำลังพอ ย้ายไอ้คำว่าย้ายเนี่ย ไม่ได้พูดแบบเล่นๆหรือว่าแบบเฮ้ยมึงก็ย้ายดิอะไรอย่างงี้ไม่ใช่นะคือมันคือความจริง
ครับ
อันนี้คือมันเป็นเหมือนอุปสรรคมาขัดขวางแล้ว ขัดขวางฮวงจุ้ยที่ดีแล้วนะเพราะฉะนั้นแปลว่ามันมีเหตุละเราก็ต้อง เราก็ต้องหาที่ใหม่ละ
ครับ
ซึ่งจริงๆไม่จำเป็นต้องซื้อก็ได้ สมมุติคอนโดนี้เป็นคอนโดที่เราซื้อแต่เจอบล็อกวิวที่สำคัญด้วยอย่างเงี้ยอาจจะ ไปเช่าอยู่ก็ได้ที่เป็นฮวงจุ้ยดี
อืม
หนึ่งก็คือย้ายนะถ้าพอมีกำลังมีความสามารถก็ย้ายซะ ไปหาที่ที่ดีตามที่อาจารย์บอกข้อสอง
อืม
ย้ายไม่ได้ ย้ายไม่ได้ทำอะไรได้บ้างในส่วนที่ตึกอื่นที่มันมาสร้างบล็อกวิวต้องถามก่อนว่ามันบล็อกวิวแบบไหนอันนี้ก็จะมีรายละเอียดเพิ่มอีก
อืม
กรณีที่ไม่ถึงขั้นบล็อกวิวแค่ตรงนี้คือระเบียง มันมาสร้างตรงนี้ตึกใหม่มาสร้างตรงนี้แต่เจอสันของตึกมาทั้งแถบเลย
อืม
ปิดไว้ปิดม่านปิดม่านเฉพาะตรงนี้ไว้แล้วเปิดช่องนี้เอาไว้ให้ได้รับอากาศถ่ายเทหรือว่าได้รับวิวฝั่งนี้อันนี้ก็ยังพอได้แต่ถ้าเจอบล็อกทั้งหมดเลยอันนี้คือถือว่าไม่ดีอย่างมากแล้วถ้ายังย้ายไม่ได้
อืม
แต่อันนี้ขอให้เป็นการแก้ไขในช่วงระยะเวลาหนึ่ง
ครับ
ก็คือปิด ให้พอมีอากาศถ่ายเท และสร้างกระแสเทียมขึ้นมาสร้างกระแสพลังของฮวงจุ้ยขึ้นมาเขาเรียกว่าการสร้างกระแสเทียม
อืม ครับ
เพื่อเสมือนการประจุพลังฮวงจุ้ยเข้ามาโดยหาจุดพลังงานที่ดีอันนี้น่าจะต้องเป็นหน้าที่ของซินแสผู้เชี่ยวชาญแล้วแต่ยังไงก็ตามนะคะถ้ามีความเป็นไปได้การย้าย
อืม
ดีที่สุด
พอมันมีเหตุการณ์เกิดแผ่นดินไหวและเกิดรอยร้าวหรืออะไรในตามห้องต่างฮวงจุ้ยคอนโดเปลี่ยนไหมครับอาจารย์
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะมีคนถาม อาจารย์เยอะมากเหมือนกันนะคะ
อืม
ฮวงจุ้ยไม่เปลี่ยน ฮวงจุ้ยไม่ได้เปลี่ยนง่ายๆขนาดนั้นนะแต่ว่ามันพัง ต้องซ่อม ซึ่งก็เป็นเหมือนกันบ้านเบิร์นก็เหมือนกันพัง
ครับ
พังก็คือต้องซ่อม
อืม
ก็เป็นเรื่องปกติค่ะ
อืม
ทิศมันก็ยังคงเป็นทิศเหมือนเดิม
อืม
นะคะพลังงานมันก็ยังเป็นพลังงานอันเดิมที่มาจากทิศทางที่ประจุมาเพราะฉะนั้นคือฮวงจุ้ยไม่ได้เปลี่ยนแต่ห้องเธออะมันพังเธอต้องเปลี่ยนไง
ครับ อืม อืม ก็ซ่อมแค่นั้นเอง
<laughs> ต้องซ่อมค่ะต้องซ่อม
ครับ ครับ
อ่า เคสนะคะมีเคสอาจารย์เลย เคสอาจารย์ก็แล้วกันนะ
<laughs>
<laughs> คือจริงๆเคสมีเยอะมากเลยนะคะ เอาเป็นว่าเล่าเรื่องของตัวเองก็แล้วกันว่า อาจารย์ก็มีประสบการณ์จริง เกี่ยวกับเรื่องการอยู่คอนโด เอาเป็นอพาร์ตเมนต์เลยดีกว่า อาจารย์เนี่ยเป็นเด็กต่างจังหวัด เวลามาเรียนหนังสือหรือว่า ถึงช่วงที่ทำงานแล้วอาจารย์ก็ยังอยู่อพาร์ตเมนต์อยู่ อยู่หอของมหาวิทยาลัยด้วย แล้วก็อยู่อพาร์ตเมนต์ อพาร์ตเมนต์เนี่ยก็ เปิดออกไปก็เจอห้องคนอื่นเลย แต่มันมีระหว่างห้องคนอื่นมีช่องเล็กๆนิดนึง ที่สามารถรับลมเข้ามาได้แล้วลมมันจะตีเข้ามาแบบเยอะมาก ตึกอะมีอยู่สี่ชั้น อาจารย์อยู่ชั้นชั้นสองอยู่ประมาณกลางๆพอดี ซึ่งจริงๆน่าจะนับเป็นชั้นสามก็ได้ เพราะว่าเขานับชั้นหนึ่งเนี่ยเป็นเป็นชั้นชั้นข้างบนเป็นชั้นสองอ่ะใช่ไหมคะ อ่าแต่ว่าห้องจริงๆมันจะอยู่ข้างบนเพราะข้างล่างเป็นที่จอดรถ ก็เหมือนกับเป็นตึกห้าชั้น แต่ที่อยู่อาศัยมีสี่ชั้นและอาจารย์อยู่ที่ชั้นสอง
อืม
อ่าลมก็จะเข้ามาพอดี ตอนนั้นก็ยังไม่ได้มีความรู้เรื่องฮวงจุ้ยอะไรนะคะ แต่มันก็อาจจะเป็นจังหวะของดวงชะตา ซึ่งฮวงจุ้ยก็ดันมีผลพอย้อนกลับไป มองตัวเองนะตอนนั้นและห้องนั้นที่อยู่ก็คือตรงนี้แหละเป็นจุดที่ประจุฮวงจุ้ยที่ดีเข้ามา ตอนนั้นก็เริ่มศึกษาเรื่องฮวงจุ้ย หลังจากนั้นก็ มีคอนโดที่กำลังจะจะขึ้นใหม่ อยู่ถนนกาลประพฤกษ์
ครับ
อาจารย์ก็เลยไปจองเดี๋ยวก็เลือกชั้นหกจากชั้นแปดซึ่งมันเป็นโทนสองในสามเหมือนกัน แล้วก็เลือกห้องที่มีวิวแบบนี้นะ
อืม
โซนนี้ตึกนี้จะไม่โดนอะไรบล็อกวิวแล้วก็รับพลังงาน ตอนนั้นก็เริ่มศึกษาที่แบบมากขึ้นไปแล้ว แต่ยังไม่ได้ไปซินแส
ครับ
เลือกห้องที่มันจะรับพลังงานดีจากฮวงจุ้ยตรงนี้
อืม
หลังจากที่ขณะที่กำลังสร้างอยู่ เรารู้แล้วว่าพอเราเริ่มศึกษาเรื่องฮวงจุ้ยเรารู้แล้วว่าอพาร์ตเมนต์ที่เราอยู่เนี่ยมันมีจุดไม่ดีตรงที่เจอสันตึก เราก็อาจจะมีปัญหาเรื่องของ สุขภาพเยอะมาก
ครับ
ก็เลยไปเช่าคอนโดเพื่อนอยู่ คอนโดของเพื่อนก็จะเป็น เหมือนคอนโดที่ล้อมรอบสระว่ายน้ำมองไปแล้วเห็นสระว่ายน้ำตรงนี้
อืม
แล้วด้านหลังก็จะเป็นได้อยู่ห่างๆจากแม่น้ำเจ้าพระยาสักหน่อยแต่มองไม่เห็นแต่ได้รับลมของเจ้าพระยา ตรงเนี้ย จะได้รับพลังของฮวงจุ้ยที่ดีกว่า มองไปที่ระเบียงมันโล่งกว้างกว่า
อืม
ไกลๆถึงจะเห็น ไกลๆถึงจะเห็นห้องอื่น คือมันมีความห่างกันพอสมควร อ่าตรงเนี้ยดูพลังงานแล้วดี
อืม
อ่าเสริมดวงชะตาแล้วก็เสริมชีวิตเราได้ดี อยู่คอนโดนี้ประมาณสัก สี่เดือน
อืม
ห้องนี้สร้างเสร็จ ห้องที่จองไว้สร้างเสร็จ สร้างเสร็จก็ย้ายไปอยู่ หาฤกษ์เข้าไปอยู่ ฮวงจุ้ยที่คอนโดนี้ดีมาก อยู่ไปประมาณสักสามเดือน ก็มีเงิน
อืม
ไปซื้อคอนโดอีกที่หนึ่งที่สุขุมวิท
ว้าว
คอนโดที่สุขุมวิทอ่ารอระหว่างการสร้างก็ ก็ผ่อนไปเรื่อยๆพอเขาสร้างเสร็จปุ๊บ เราก็ไม่ได้คิดอยาก จะไประหว่างซื้อที่คอนโดนั้นสร้างอยู่อ่ะก็ไปซื้อบ้านอีกหลังนึง
อืม
เป็นทาวน์เฮาส์ไปซื้อบ้านหลังนึงเป็นทาวน์เฮาส์ซึ่งอันเนี้ยตั้งใจดูฮวงจุ้ยเลย
ครับ
อ่าดูฮวงจุ้ยแบบอย่างดีเลยว่าตรงนี้นะจะต้องมีแหล่งจ่ายพลังงาน
อืม
บ้านตรงนี้แหล่งจ่ายพลังงานตรงนี้นี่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 อ่า ไปอยู่บ้าน ในขณะที่ย้ายไปอยู่ทาวน์เฮาส์อ่า ก็ชีวิตก็ดีขึ้นเด้ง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 แบบ รายได้นะตอนนั้นก็คือ หนึ่งวันก็หกหลัก
อืม
กับการค้าขาย กับการค้าขายนะ
ครับ
กับการค้าขายธรรมดาธรรมดาข้างถนนคือหกหลัก คอนโดที่กาลปพฤกษ์ก็ให้คนเช่าต่อ
อืม
อ่าแล้วตอนสุดท้ายก็ ขาย แล้วคอนโดที่
อืม
สุขุมวิทก็ให้ต่างชาติเช่าก็ได้ราคาดีแล้วพอมาอยู่ที่บ้านทาวน์เฮาส์
ครับ ครับ
อยู่ประมาณ สองปี ก็ซื้อบ้านอีกหลังหนึ่ง นี่แหละคือฮวงจุ้ยฮวงจุ้ยอพาร์ตเมนต์ฮวงจุ้ยคอนโดและ คอนโดที่เช่าด้วย
เออ
<laughs> อาจารย์ถึงบอกว่าบางครั้งไม่ต้องสนใจหรอกว่าเราจะอยู่ที่ไหนแต่ให้เราเลือกที่มันเป็นฮวงจุ้ยที่ดีและส่งเสริมเรา อย่างน้อยๆนะคะไม่รู้วิชาไม่รู้อะไรเลยเอาหลักการห้าข้อ ที่อาจารย์ให้เนี่ย เอาไปเลือกคอนโด ที่เรากำลังจะอยู่
อืม
ถ้าคอนโดที่เราอยู่ปัจจุบันมันไม่ดี ก็ไปเช่าเลย ไปเช่าอยู่แบบเนี้ย
อืม
บางทีอ่ะเราจ่ายค่าเช่าเดือนละ สอง สามพัน สี่พัน ห้าพัน หรือ หกพัน อย่างเงี้ยเราอาจจะได้กลับมาจากฮวงจุ้ยเป็นกอบเป็นกำมากกว่านั้นก็ได้นะ
อืม